เอาไปอยู่
ข้าวเข้าอ่ะ
เอาไปอยู่ตุ่มเหือแล้วมันฝนตกแล้วมันคายแล้วตะไคร้เลยลงมาเลย
ปลายังมุ่นหมด
ตักลม
โอ้มาบ่ทันตอน
ตุ
บ่ทันคั่วเลย
นั่นนั่นตุบตอนนั้นแปลงคานปืดเลยนะ
ปลาซองปลาซองแถวนี่
กู้บิดขึ้นมาแล้วมันลง
แต่หัวมัน
ฝนตกแป๊บเดียวเสามัน
4 กิโล
โถแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันหาใหญ่เติมเนาะฝนตกแป๊บเดียวเสาถ้าฝนตกนี่นะมันเสือมันเนาะ
ภาคไหมแม่
เฮ้ยคะแนนคะแนนเฮ็ดเนี่ย
ก็ยิงกับเก็บผ้าขาวนะ
เออโอ้ได้ยิงได้
เป็นยิง
ได้ก็
แต่ว่าบัตรต้องเห็นปลาตีไปแต่เขายิงเห็นบ่
บ่ทัน
บ่ทันเห็น
เห็นบ่คักเนาะ
โอ้บ่
ตอนดึงขึ้นหัน
เห็นตอนยิงบัตรตอนเขายิง
ตอนดึงขึ้นหันเห็นเห็นมกวะ
เห็นมกปลานี่มกแซ่บ
มกสั่งเดียว
มีอันกลางลายบ่
ต้องมึงมีปลั๊ก
กลางบ่ได้มีบ่ได้มีเด้กลาง
ว่าที่ลองกินมึงนี่นะ
เออบ่ต้องมึงมีกลางแง่
คือจิมันมือมือ
เคยกินได้เพื่อปลา
โอ้เคยกินแต่ว่ามันตัวน้อย อันนี้4 กิโล
ซ้ำนี้
บ่เคยเห็นซ้ำนะ
บ่เคยเห็นซะนะ
คือหัวคือปลากระย่านี่
สปุ๊บปุ๊บมันนะ
เออเออ
อันนี้เป็นปลาที่สีปล่อย
เป็นลาบ
บ่ตัวนี้ก็
หัวเสือ
ปล่อยกันแต่มันใหญ่
ครึ่งกัน
ปลาสองมีตะเกียบ
อันนี้ที่พูดทางปืน
เก็ด
ปืนนี่สัก
โอ้
ดิบนี่เป็นดิบหลายเลย
เอามา
โอ้ไปทางบ้านเกิด
โอ้คือว่าหลายแท้
เสื้อแล้วนะโอ้ยเขี้ยวซอยซอยซอย
โอ้ยบ่ได้สึกอะไรที่
ซอย
นะใส่หอมใส่
โอ้เบอร์วนนี่โอ้เบอร์วนนี่
กี่เสียสร้าง
เสียซ่าอีเบอร์วนเบอร์วนนี่เจ้ย
หายใจเลยเนี่ย
เออเบอร์วนเด็ดสึกกับไรยังหอมนะเอาปรุงแล้วแล้วก็เอาไว้ตักให้เลยไปห่อไปเอามันของกอง
เนาะสบายเนาะมันสบายเด้
เย็กช้าเดี๋ยวก็โยนลงหม้อให้แล้ว
มักเค็มมักนัวใช่ไหม
เจ้าซอยแล้วเจ้านั้น
ผัก
ขี้มันนี่บอออกเลยว่าย่ามันวะ
พูดเลยหักมันกินนั่นนะ
กินนั่นนะขี้สายวะ
กินหัวอาหารเลย
หักมันบ่คัก
ปลานี่บ่กินคือปลาจ้าตีเนาะ
บ่คือประจักแต่ว่ามันห้าง
คือปลาหม้อมัน
พวกเพิ่นว่ามันกินปลาน้อย มันบ่แม่นปลาน้อยคันกินปลาน้อยมันต้องมีแขวนี่มันบ่มีแขว
แต่ภาษาผู้เฒ่านั้นเอาว่าเอาปลาข้ามไปตามปลาส่งอะไรเหรอวะ
ได้สมบ่ได้อะ
เราก็ว่าได้นี่พยายามกินจิโร่เราเอาจิโร่พยายามกินตะแตนอันเขียวเราเอาตะแตน
ไอ้หมอนั้นอยู่ที่วัดก็อัน
แล้วน้ำจิโร่อ่อนอันนี้นี่นะขวดจิโร่อ่อนๆอันนี้เอาตัวจิโร่ตัวนี้
จิโร่อ่อนท่าน
เราไปเฮ็ดอยู่อันเขื่อนลุ่มนี่ สองสามตัวใหญ่นั่นแหละว่า
มีแท้
ปลาสอง
ปลาสองนะ
เครื่องอันตัวมันปรุงเนี่ย
บ้าน
อันนี้กับอันนี้มกเดียววะ
มันปุ้งนั่นแหละเออมันปุ้งนั่นแหละ
เออมันปรุงนี่แหละ
กูเกี่ยวกับกินดีเลยผสม
งูเขียวเอองูเขียว ตัดเป็นต้นเลย
โอ้
มันงูเนี่ยมันกินยามเลยยามเลยนะ
บ่ประสบการณ์เนาะคนอื่นนะ
แต่ยามนี้เอามาพาดแล้วเลยไปบ่ได้
แต่คุณบ่มีเฮียนมนกับเราสิ
แต่ละมองเอา
จะไปบ่ได้แล้วเอามนต์มาให้เฮาซะ
ใหญ่สุดนี่เขาได้เลยปลานี่ใหญ่สุดนี่เคยเห็นมั้ย
อยู่ภูเท่าได้ท่านได้จะ2-3 โล2-3 โลนะ
เนาะประมาณนั้นเนาะ
ตัวได้4 โลนี่เรายังว่าเมื่อกี้เนี่ยโหเลย4 โลปลาหมูน้อยโล
4 โลเก้จับเลยสิบ่ลุ่มบ่ลุ
เออ ซีนมันแน่นนะ
มันนอนอยู่หูเด้น้ำโซ่ที่มันเป็นพงที่มันเป็นนอนอยู่พื้นเนี่ยปลา
โอ้แสดงว่าถึงบอล <laughs> ตีถึงบอล
ที่ว่าหมู
บอกเขาออกมาซอกกิน
หมูทางอื่นเขาจะห้องคือกันหมดปลาสองทางนี้ห้อง
ตีที่บอลอีกตี
ทางอื่นห้องไป
มันหอมเฮี้ยงโพดสูตรนี้มันหอมเฮี้ยงโพดกวนดังเฮี้ยง ออกมาเพิ่ม
เปลี่ยนสูตรเมื่อแล้ววะ
มันคือเลยเนาะว้าวคือพี่ดึกพี่
เอาอันนี้แล้วเอานี้เกือบมึงเอาใส่แล้ววะ
ยังเสื้อหอมนี่ก่อน ติ๊กเสื้อเตี้ยเกือบไปนอนเห็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ซีมเลยดิ
เอาใส่ไปเกือบเป็นงอนแล้วก็ยาว
ยังหอมเลย
โอ้คันว่ามีมาแขนใส่ข้างนอก
เออมาแค้นแม่นเลยมาแค้น ตัวนี้ขี้ปลาขี้ทางไข่นะป่น
เอาอยู่
น่าเสียบ เก็ดพร้อม
มีนะ
โอ้เสียบตัวนี้ใช้มือ
อาศัยแบบเพิ่มความเค็ม
หมกปลาเลยกับปลาซอง
หมกปลาสอง
กินเสียบในบุทอดมือได้จับเกลือก็จับหุบปึ๊กเสื้อท้องจะเป็นหัวกระท้องเส้นเนี่ยปึ๊กเสื้อ
เดี๋ยวดีบดีติดติดมืออะไรเห็นอันนี้อีกนะ
หมดนั้นมันแต่งกินร้อยแล้วสิเนี่ย กินนายนั้นมันทำน้ำห้าโลเลย
โอ้แม่นแล้ว
ขายไป300,000นี่ตีเดียวเรา
ตีเดียวย้อน เซฟว่าจะตีเดียวอีก
โลนึงเลยนี่
โลนึง50-60เลย
ปลานี่เลย
โอ้ปนายยังโล50เลย
กินว่าขายมัน150,000มันชิเมือเลย
ขาย150,000
ขายค่อย150,000มันชิเมือเลย
บ่ได้ปะ เรามาเราบ่ได้ปะ
เอาเมียเก็ตวะ เก็ตเอาไม่ได้จืนนะ
เอออันนั้นเสร็จ
พูดคักแล้วเลย โอ้เก็ตเว้ย
บ่แม่น
เก็ตก้นนี่เนี่ย
เขาเอิ้นมกหม้อ บ่แม่นอบต้องมีขี้มีข้ามี
ร้านนี้เลยเนี่ย
มกแต่ว่าใส่หม้อ เออ
โอ้พูดแปลกเลยเคยกิน ตายแล้วมันกินทุกอย่าง
อันนี้ให้เหลือ นี่แค่กบนั้น
จัดกันเอง
มันไม่มีขี้
ติดเตี้ยมีแล้วเข้าสารนะขั้ว
จะให้ได้จักมกนี่นะครับ
คุณท่านจะจุ๊บปลาเลย มีโตะนะ มีโตะนะ
ถ้ากินจุ้งเปล่า จุ้งเปล่า
ดำเลยจ้ะ
ดำอยู่
เห็นเลยไอ้นี่ก็
มาเลย
เอามาแล้วก็จับเลยเอายิ้ม
ทางนี้มันกินเลยเนาะจุ่ม
น้ำเข้าสาร
จุ่มปลาทุกคนเนาะ
ติ๊กมาถ้ามันครบด้วยตัวน่ะ
แล้วจะโมงทั้งสอง ตอนกันนี่บอกครบ ซอยเบิดนะเอ้ยนางก็ซอยเบิดเลยมาเห็ดเห็ดมัน
ตายไปเบิ่งอันผักซีเนี่ยจะว่า
ไอ้พูดมาทัวร์สตรอเบอรี่ว่างัว
โอ้ควันแล้ว
ที่มันงัวกินน่ะ
กินยังได้เกี้ยง
บ่เห็ดบีนะยังบ่ได้
กินยังบ่ได้
เออ
กินปลา ไม่คือเลยนะ
หมกน้อยเอาเป็นยังว่า
ไปไม่
กูเอ้ย
ไป โซ่
บ่ได้ปลาสองหลาย
เอ้าว่าจะไปถามอยู่มาหอดมาเห็นตรงก่อน ขึ้นมาได้เลยกัน เปลี่ยนไปได้ที่มี
เว้นนะ
ซอยหมดอยู่นี่นี่จ้ะ
คือหรอก็
หอยเดี๋ยวมัน
เออ เว้น เอ้ยมันมีดกับหูกันเลย
ที่มันอายเนี่ยมันบ่เบาเนี่ยมันก็ว่ามันได้หลายแต่มันบ่เบา
ได้จักอันนี่ ยายบ่นับก็ได้นับ
ประมาณ10 ปลายนี่แหละ
ได้
17นี่แหละ หลายเลย
ก็เลยบ่จะไข่บ่แม่ไข่บ่ น่าจะสุกเลยใส่ หมก
แม่กินแล้วจ้ะลูกกับพี่กินนะ
ลูกกินลูก
เอา กินละ
เอาถ้วยก็ได้นะถ้วยแล้ว แกะเบิ่งมัน
เล่ละ เล่ละ ซุปละสายเอาอะไรซุป
อืม
ปิ้งนะคันนี้ใหญ่ขาวๆนี่
เอามาลูกก็กินได้เตอร์ลูกเป็นวันขี้หมูน้อยกินอันนี้แหละลูก
เอานะก็มา
นี่เนาะหมกปลาทุกคน
เอาผู้สาวนะเดี๋ยวสิบูมัก ลูกบูมักผู้สาวลูกเป็นกระเทย
กินบ่
นี่เลย
สุกแล้วโอ้จุดเปื่อยแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
จุดเปื่อยแล้ว
สุกแล้ว
อายเท้าเสือนี่ถูกไปทุก
ไปเหนื่อย